สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางมาถึง EP ที่ 77 กันแล้วนะคะพี่ๆค่ะ ยังไงฝากพี่ FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้เลยนะคะพี่ขา วันนี้แม่บ้านก็มีพระมาพี่รับชมกันนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจนะพี่นะ โทรหรือทักไลน์กันมาที่เบอร์ 084-915-8065 นะคะพี่ค่ะ ขอเน้นย้ำว่าให้เป็นโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่นะ ที่เบอร์โทร 084-915-8065 นะคะพี่ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะลงไว้ให้หน้าคลิปอีกทีหนึ่งนะคะพี่ค่ะ วันนี้เรามารับชมกันนะคะพี่ขานี่เป็นองค์แรกนะคะ พี่องค์นี้เป็นพระปิดตานะพี่นะ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ พี่ขามีปิดทองด้านหน้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะพี่ชัดเจนกันนะคะ พี่ขาเป็นสีสันแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ เป็นปิดตาหลังแบบนะคะ พี่องค์นี้ค่ะ นี่นะคะ สีสันแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ขา นี่ค่ะ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ พี่ขามีปิดทองด้านหน้านะคะพี่ สนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรกันเข้ามานะคะ วันนี้แม่บ้านก็มีพระให้พี่ได้รับชมกันนะคะพี่ ประมาณนี้นะคะ นี่เป็นพระปิดตาหลังแบบเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋นะคะ พี่ด้านหลังเป็นนางกวักนะคะเหรียญนี้ อันนี้เป็นเหรียญสีเงินนะพี่นะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่สีสันตามส่องเลยค่ะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋มีชื่อหลวงพ่อติดอยู่ด้านหน้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ เป็นเหรียญสีเงินค่ะ ด้านหลังเป็นนางกวักนะพี่นะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นลักษณะนางกวักแบบนี้ค่ะ เป็นนางกวักนะคะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋หลังเป็นนางกวักนะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นขอบนะพี่นะ ขอบด้านข้างค่ะพี่ นี่นะคะ ด้านขอบเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋หลังนางกวักนะพี่นะ นี่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่เป็นพระผงนะคะพี่ เป็นพระผงรูปเหมือนอาจารย์ฟั่นนะคะ องค์นี้ค่ะพี่ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ พี่มีชื่อพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะพี่ องค์นี้เป็นพระผงรูปเหมือนอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่ องค์นี้เป็นพระผงนะคะพี่พระผงรูปเหมือนพระอาจารย์ฟั่นนะพี่นะ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะพี่นะใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์กันหาเข้ามาหาแม่บ้านได้เลยนะคะพี่สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสนะคะพี่เป็นเหรียญปี14นะคะเหรียญนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อคงปี14นะคะพี่ สีสันนี่เหมือนส่องเลยนะพี่นะ สีประมาณนี้เลยค่ะพี่2514มีพศบอกนะคะพี่เป็นหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสนะคะพี่นะ นี่นะคะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะพี่ นี่นะคะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่ นี่นะคะ นี่นะคะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะใช่ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้นะคะพี่โทรมาเลยที่เบอร์โทร 084-915-8065 นะคะพี่ๆค่ะ พี่ท่านไหนที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรมานะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสนะคะพี่อันนี้เป็นเหรียญปี14นะพี่นะสีสันเหมือนส่องเลยค่ะพี่ค่ะนี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะพี่ นี่นะคะ มีคราบแดงๆนะคะพี่นี่ค่ะเป็นคราบขาวๆแดงๆตามอันนี้นะคะพี่นี่ค่ะสีสันแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่อันนี้เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะพี่นะ นี่ค่ะ นี่เป็นด้านหลังของเหรียญนะคะพี่ด้านหลังเหรียญหล่อเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่องค์นี้เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะพี่นะ ภาพไม่ชัดเจนยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ แม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะรายการนี้เป็นเหรียญนะคะพี่เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นเนื้ออัลปาก้านะพี่นะมาในเลี่ยมนะคะองค์นี้ค่ะนี่นะคะ นี่นะคะพี่เลี่ยมลักษณะแบบนี้ค่ะพี่เป็นเหรียญสีเงินนะคะพี่คะ เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะพี่นะนี่ค่ะมีชื่อพระอาจารย์ฟั่นเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะพี่ๆค่ะรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ นี่นะคะอันนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่นะ นี่นะคะ เลี่ยมไว้นะพี่ดูเลี่ยมแล้วยังดูแลดูเลี่ยมแล้วเก่าแล้วนะคะพี่นี่ค่ะ เริ่มลอกเริ่มอะไรแล้วค่ะพี่แต่เหรียญยังสวยอยู่นะพี่นะยังดูดีอยู่ค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ค่ะ เป็นเนื้ออันปาก้านะพี่นะ นี่นะคะ โทรกันเข้ามานะพี่ๆทักกันเข้ามานะคะพี่ที่เบอร์โทร 084-915-8065 นะคะพี่ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะพี่นะ รายการนี้เป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมนะพี่นะนี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมนะพี่ นี่ค่ะพี่เป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมนะคะ เก่าๆกันเลยค่ะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะรูปหล่อนะพี่นะ เป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมนะคะ นี่ค่ะพี่ นี่เป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมนะพี่นะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะวันนี้แม่บ้านมีสมเด็จเก่ามานะคะพี่ สมเด็จเก่ามี2องค์อันนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์แรกนะพี่นะ นี่นะคะมาดูเนื้อความเก่ากันนะคะพี่ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะองค์สมเด็จเก่านะคะพี่อันนี้เป็นเนื้อองค์สมเด็จเก่านะพี่นะ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่ นี่ค่ะ มี2องค์นะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่อันนี้เป็นสมเด็จองค์แรกนะคะพี่ นี่ค่ะนี่เป็นขอบด้านข้างนะพี่ ด้านขอบเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะองค์นี้เป็นสมเด็จเก่าองค์แรกนะพี่นะแม่บ้านมีให้พี่ชมกัน2องค์นะคะวันนี้ค่ะ นี่นะคะชัดๆกันเลยค่ะพี่อันนี้เป็นเนื้อสมเด็จเก่าองค์แรกนะคะ นี่ค่ะ อ้าวแรนี่นะอันนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่2นะพี่นะนี่ค่ะ มี2องค์นะคะวันนี้ค่ะนี่ค่ะดูเนื้อกันเลยค่ะแตกๆกันเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะ นี่เป็นสมเด็จนะคะพี่ขาเป็นสมเด็จเก่าองค์ที่2นะพี่นะวันนี้มีแม่บ้านมีสมเด็จเก่ามาให้พี่ได้รับชมกัน2องค์นะพี่นะ นี่นะคะภาพไม่ชัดเจนยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ค่ะ นี่นะพี่ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะแม่บ้านมีมาให้รับชมกัน2องค์ รายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมนะคะพี่ก้นมีอุดทองแดงนะคะองค์นี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นรูปหล่อนะคะพี่เป็นเนื้อทองผสมนะพี่นะสีสันนี่แบบนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะ นี่นะคะพี่อันนี้เป็นลักษณะรูปหล่อเนื้อทองผสมนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่ก้นอุดนะพี่นะนี่ค่ะ เป็นลักษณะรูปหล่อเนื้อทองผสมเป็นก้นอุดทองแดงนะคะพี่นี่นะคะ นี่ค่ะพี่สนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร 084-915-8065 นะคะ อ้าวรายการนี้เป็นเหรียญนะคะพี่เหรียญเก่าหลังยันนะคะพี่ องค์นี้เป็นเหรียญเก่าหลังยันนะคะพี่เป็นเนื้ออันปากก้านะคะองค์นี้ค่ะ นี่นะคะพี่อันนี้เป็นลักษณะเหรียญเก่านะคะพี่ขานี่ค่ะ เป็นสีเงินเงินแบบนี้นะพี่นะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันนะคะพี่อันนี้เป็นเหรียญเก่านะคะพี่ เป็นสีเงินนะคะพี่ๆขาอ้าวภาพไม่ชัดเจนยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะอันนี้เป็นเหรียญเก่านะคะพี่ขาเหรียญเก่าหลังยันเนื้อทองผสมนะพี่นะ นี่นะคะ แม่บ้านพูดผิดกับพี่เป็นเนื้ออันปาก้านะคะพี่ <laughs> นี่นะคะองค์นี้เป็นเนื้ออันปาก้านะคะพี่ขาเป็นสีเงินแบบนี้เป็นหลังยันแบบนี้นะคะพี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมาเป็นสมเด็จคะแนนหลวงพ่อกวยนะพี่นะหลังสีวลีนะคะพี่นี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้สีสันก็แบบนี้นะคะ นี่ค่ะพี่สีสันแบบนี้นะคะพี่ นี่เป็นสมเด็จคะแนนหลวงพ่อกวยนะคะพี่ นี่นะคะด้านหลังเป็นสีวลีนะคะพี่ขาเป็นพระสีวลีเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะสีสันนี่แบบนี้เลยนะพี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่ขาอันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะพี่สมเด็จคะแนนหลวงพ่อกวยหลังสีวลีเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ ด้านขอบนะคะพี่ขา นี่นะคะรับ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆใช่ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้นะคะพี่สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะพี่โทรกันเข้ามาที่เบอร์โทร 084-9158065 นะคะพี่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเต๋นะพี่นะ นี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะพี่ นี่เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเต๋ค่ะพี่ขา นี่นะคะ นี่เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเต๋นะคะพี่ขาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะด้านหลังเป็นยันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญสภาพน่าจะผ่านการใช้งานมาแล้วค่ะพี่ๆนี่นะคะแต่ก็ยังดูดีอยู่นะคะพี่ขา นี่ค่ะองค์นี้เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเต๋นะคะพี่ สีสันนี่แบบนี้เลยนะคะพี่ถ้าไม่มั่นใจยังไงนะคะพี่รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปเพิ่มได้นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเต๋เนาะพี่เนาะค่ะอ้าวรายการถัดมาเป็น พระปิดตาเนื้อทองผสมนะคะพี่นี่นะคะเป็น ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะพี่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะ อย่างนี้เลยนะคะพี่ขานี่นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมค่ะพี่ นี่ค่ะนี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ เนื้อด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่มี ด้านบนเป็นห่วงเป็นรูห้อยแบบนี้ได้นะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ๆเป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมนะพี่นะยังไงพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆขานี่นะคะ สีสันก็เหมือนอย่างนี้เลยนะพี่นะที่แม่บ้านส่องเลยค่ะ รายการถัดมารายการนี้ เรียกลูกอมเนาะพี่เนาะน่าจะเป็นลูกอมค่ะพี่นี่นะคะเป็นลูกอมเนื้อโลหะนะคะพี่ค่ะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะเป็นกลมๆเหมือนเป็นมีแผ่นอยู่ข้างในแบบนี้นะคะพี่แล้วก็ร้อยด้วยเชือกแบบนี้ค่ะพี่ นี่นะคะเป็นลูกอมเนื้อโลหะนะคะพี่ขา เก่าๆกันเลยค่ะพี่ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่มีเป็นเชือกมัดแบบนี้นะคะพี่ขา อ้าวไม่ชัดเจนยังไงพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้นะพี่นะ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ องค์นี้เป็นลูกอมเนื้อโลหะนะพี่นะ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะค่ะ รายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อกลั่นเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ชัดเจนนะคะพี่2469นะคะเหรียญนี้ค่ะนี่นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้นะคะพี่ สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะพี่นะโทรเข้ามาเลยค่ะที่เบอร์โทร 0849158065 นะคะพี่ๆค่ะยังไงแม่บ้านก็ฝากพี่ FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะคะพี่คะฝากร้านแม่บ้านน้อยๆด้วยค่ะพี่ ก็วันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดหรือทำอะไรไม่ถูกต้องนะพี่นะต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะรูปภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่ๆรบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะเดี๋ยวแม่บ้านจะลงเบอร์โทรไว้นะคะพี่ด้านหน้าคลิปอีกทีนะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะพี่นะ นี่นะคะเป็นลักษณะสีสันตามแม่บ้านส่องเลยค่ะพี่ค่ะวันนี้แม่บ้านก็ขอจบคลิป EP ที่77ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ